สวัสดีค่ะนะคะสำหรับใครตอนนี้ที่ชีวิตไม่ดีนะคะ ชีวิตติดขัดแล้วก็มาปรึกษากันเยอะมากนะคะ ว่าไหว้เจ้าก็แล้วสวดมนต์กันแล้วนะคะทำไมชีวิตยังไม่ดีนะคะ วันนี้อยากบอกว่าคุณอาจจะลืมแก้บนก็ได้ สำหรับใครคนไหนที่ลืมแก้บนแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับมาบอกค่ะนะคะ มาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เคล็ดลับก็คือนะคะให้หาองค์พระเป็นประธานนะคะหนึ่งองค์นะคะ พร้อมด้วยบายสีปักชาม ดอกบัว น้ำเปล่า ผลไม้ห้าอย่างหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยดาวเรือง น้ำเขียวน้ำแดงนะคะ แล้วก็ธูปสิบหกดอก แล้วก็มีเทียนหนึ่งคู่แบบนี้นะคะ ตั้งโต๊ะกลางแจ้งค่ะ ตั้งโต๊ะกลางแจ้งนะคะ แล้วก็จุดธูปสิบหกดอกนะคะ กล่าวคำตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลองทำให้ดูเลยค่ะนะคะ ก็ นะคะอ่ะเลยค่ะ ซูมแบบใกล้ๆเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านางสาววรรณ ลูกขออัญเชิญ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาเป็นองค์ประธานมาเป็นสักขีพยาน อีกทั้งพรหมเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ วันนี้ลูกได้เตรียมเครื่องสักการะทั้งหลายมาเป็นเครื่องแก้บน ขอพรหมเทพเทวาทั้งหลาย จงโปรดมาอนุโมทนาบุญ ลูกได้เตรียมเครื่องสักการะทั้งหมดนี้ เพื่อเป็นการแก้บน สิ่งใดก็ตามที่ลูกเคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ ทั้งสำเร็จแล้วยังไม่สำเร็จที่ลืมแก้บน หรือสิ่งใดก็ตามที่ลูกได้เคยบนบานศาลกล่าว บนไว้แล้วลืมแก้ทั้งอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ลูกขอนำเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นสักมาเป็นเครื่องแก้บน ขอพรหมเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงโปรดรับเครื่องสักการะที่เตรียมมาในวันนี้ แล้วโปรดงดโทษให้แก่ข้าพเจ้า โปรดเมตตางดโทษให้แก่ข้าพเจ้า และขอให้คำบนบานศาลกล่าว จงสิ้นสุดกันณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สา ธุ อ่านะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็จบแล้วค่ะนะคะ ปักธูปสิบหกดอกนะคะ ก็ถือว่าเราได้ทำสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะคำบนบานที่เราลืมไว้นะคะ อะไรก็ตามนะคะพรหมเทพเทวาท่านจะรับรู้หมดเลยนะคะ แล้วเหมือนวันนี้ค่ะ เราก็ได้เตรียมเครื่องสักการะทั้งหมดนะคะ เพื่อเป็นการถวายนะคะ ให้แก่พุทธองค์นะคะ ที่เราได้ลืมแก้บนนั่นเองนะคะ จะทำให้คำบนบานของเราสิ้นสุดกันนะคะ แต่ว่ามีเคล็ดลับก็คือห้าม ขอพรนะคะ พอเราสวดเสร็จอะไรเสร็จก็คือเสร็จก็คือจบไม่ห้ามห้ามขอพรเด็ดขาดนะคะนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ดวงคุณจะเปิดค่ะนะคะชะตาคุณจะเปิดเวลาคนดวงเปิดแล้วค่ะทำอะไรมันก็ดีเนาะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยค่ะนะพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ